ครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม คลิป YouTube การเก็บดาวเรืองนะครับ ของไร่อบต.สำรวม ยายแจ๋วนะครับ ตำบลปากแควจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เป็นการเก็บดาวเรือง รู้สึกจะเป็นรอบแรกนะครับ ก็ได้มี สมาชิกมาช่วยกันนะครับ ก็มียายแจ๋วนะครับ ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ยายก็ จำชื่อไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้กำลังช่วยกันเก็บอยู่นะครับ ก็สำหรับ ผมก็มีหน้าที่นะครับ มาขนครับ ไม่ต้องเก็บกับเขาครับ มาขนอย่างเดียวครับ ตอนนี้เราได้ลำเลียงขึ้นรถแล้วครับ นี่ครับ ตัดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ เข้าไปไว้ที่บ้านกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการ ไปนั่งคัดกันอีกนะครับ ตอนนี้ มีพี่ชายนะครับ พี่เอกนะครับ ได้มาช่วยกัน นี่เป็นการเก็บรอบแรกนะครับ ก็ประมาณ สองสาม วันเก็บทีนะครับ หรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลำเลียงขึ้นรถกันนะครับ เดี๋ยวจะขนไปไว้ที่บ้านกัน ซึ่งบ้านก็อยู่ทางงู้นนู่นนะครับ
เนี่ยที่ขอนเนาะ
อ่า ก็นอกจากไร่ดาวเรืองแล้วนะครับ ก็ยังมีไร่พริกนะครับ นี่เป็นไร่พริกนะครับ ของญาติญาติกันนะครับ นี่ของน้าเจี๊ยกนะครับ นารินะครับ นี่ก็เป็นดาวเรืองของน้าเจี๊ยกนาริครับ คือที่ติดกันครับ ที่แปลงนี้ก็เป็นที่ของ ปู่กับย่านะครับ ปู่จรูนย่าสงวนนะครับ ซึ่งได้แบ่งที่แบ่งทางไว้ให้ ลูกๆหลานๆแล้ว ได้มาทำมาหากินกันนะครับ นี่เป็นแปลงของ พ่อรวมนะครับ ซึ่งได้แบ่งกันเป็นล็อกๆนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานทำมาหากินกันนะครับ